เราหนีความทุกข์ใช่ว่าไปที่อื่นจะพบกับความสุข คนเราพอใจในสิ่งที่มีอยู่ไหนก็มีความสุขได้นะคะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆแฟนคลับทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เอฟ ซี ฮักนกยูกินะคะ ช่องที่จะพาพี่ๆแม่ๆที่มีใจรักนะคะ แล้วก็ชื่นชอบคู่จิ้น เอ็น วาย นะคะ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารความสนุกความฟินนะคะ แบบจิ้นๆของคู่พี่น้อง เอ็น วาย นะคะ นกพงศกร และน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ วันนี้นะคะ แอดมินก็รวบรวมภาพโมเมนต์สุดน่ารักของคู่จิ้น เอ็น วาย อย่างนกพงศกร และน้องยูกิเพ็ญผกา มาฝากพี่ๆแม่ๆเหมือนเช่นเคยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคืนแรกนะคะของไลฟ์กลุ่มปิด ของทีมงานหมอลำเสียงวิหกนะคะ กับไลฟ์ที่ หกสิบ นะคะ กับปอบผีฟ้าเดอะมิวสิคัลนะคะ ถือเป็นอีกไลฟ์หนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆนะคะ เป็นปอบผีฟ้าในรูปแบบของเอ่อพงศกรนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ รับประกันความสนุกแน่นอนค่ะ ก็เห็นแล้วนะคะว่าความสนุกนั้นประจักษ์แก่สายตาผู้ชมผู้ฟังนะคะ ที่ได้รับเอ่อการชื่นชมนะคะ การผ่านคอมเมนต์ใต้เอ่อคลิปวิดีโอระหว่างไลฟ์สดนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นไลฟ์นี้นะคะที่อยากจะวิ่งหานะคะมากกว่าวิ่งหนีนะคะ เพราะว่าพระเอกนางเอกของเราน่ารักเกินต้านนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราจะเปรียบเหมือนอาหารจานหนึ่งนะคะ ก็เรียกได้ว่า เอ่อหน้าตาดูดีนะคะ แล้วก็รสชาติน่าจะอร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ สนุกมากนะคะ ยิ่งตอนที่ เอ่อโชว์เพลงคู่นะคะของคู่จิ้น เอ็น วาย นะคะ ป๊าป๊ากับอีหนูนะคะ หยอกกันเล่นกันร้องเพลงเพราะนะคะ แล้วก็เลยว่าบัตรราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนี้มันคุ้มมากๆเลยนะคะ ส่วนโชว์จากศิลปินท่านอื่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะ ส่วนคืนนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าปอบผีฟ้าในฉบับของหมอลำเสียงวิหกนะคะ ที่นำมารีเมคนะคะ จะลงเอยในรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็จะสนุกและฟินขนาดไหนนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะ วันนี้แอดมินก็มีคำคมส่งท้ายมาฝากพี่ๆแม่ๆเหมือนเช่นเคยค่ะ คนที่น่านับถือที่สุด ไม่ใช่คนที่จบสูง หรือมีตำแหน่งใหญ่โต แต่คนที่น่านับถือคือคนที่ไม่ถือตัวและรู้จักให้เกียรติคนอื่นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องไปแล้วนะคะ พบกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ